นะครับกองอำนวยการคณะนี้นะครับพระคุณเจ้าทั้งบรรณยาวเพิ่นสิตำเมียง นะครับบ่มีโต๊ะ หาให้แน่เด้อนะครับผู้ช่วยบัญชา อายุใส หาให้แน่นะครับ ผู้ช่วย ครับช่วงนี้นะครับพระคุณเจ้าบิณฑบาตดูดีทางเด้อนะครับจะตัดทางนี่แหละครับคือบุญ นะครับพี่น้องบ้านเฮาเป็นบุญเป็นทาน อยู่นี่ นะครับ บ้านเฮาความสามัคคีนะครับการจัดเต้นนะครับเตรียมงานนะครับบ่ว่าจะเป็นนายกนะครับท่านนายกบ่ว่าจะเป็นท่านกำนันท่านรองนะครับมาช่วยกัน ผู้รีผู้จอนะครับอันนี้นะครับเป็นภาพนะครับที่นะครับ เป็นตาจารึกไว้นะครับให้ลูกให้หลานได้รู้นะครับว่าผู้นำเป็นภาพพี่พาน้องเฮ็ดภาพพี่พาน้องทำนะครับขอให้ลูกหลานนะครับ รถหลีกทางในเด้อนะครับพระคุณเจ้าเพิ่นสิเข้าบิณฑบาตข้างในหลีกทางในล่ะเข้าทางในเลยนะครับหลวงพ่อเข้าทางในเลยนะครับบ่ต้องมาข้างนอกนะครับเข้าทางในเลยหลีกทางนะครับเข้าทางใน เอาไปยังเป๊ะ เอาไปยังอุดมพระหลวงพ่อเข้าทางในครับพระหลวงพ่อเข้าทางในเข้าทางในเข้าทางในนะครับข้างนอกญาติโยมมันเต็ม เข้าทางในครับเข้าทางใน นะครับ เข้าทางในนะครับพี่น้องอยู่ข้างนอกนี่เขารอรับท่านเลยนะครับ
น้องจากตำบลทรัพย์สมบูรณ์ พี่น้องจากตำบลบ้านโคกญาติธรรมสายบุญจากอำเภอแวงน้อยนะครับญาติธรรมสายบุญจากอำเภอแวงใหญ่ ญาติธรรมสายบุญจากอำเภอคอนสวรรค์ครับ พี่น้องในขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ กำลังบิณฑบาตอยู่กับพี่น้องกันใส่บาตรเด้ออาทิตย์บรรพบุรุษของเฮาโดยเฉพาะมีกองครับ เล่าครับ เราอพยพมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่นี่ ได้มาสร้างนะครับบ้านขนมคำน้ำบอกบอนะครับและก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น บ้านชีนาก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านมูลนาคตั้งแต่ปี 2333ครับ200กว่าปีมาแล้ว นั่นคือบรรพบุรุษของเรา นะครับได้สร้างบ้านแปลงเมืองครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่บ้านต่างๆเดินทางมาถึงนะครับของท่านทั้งหลาย นะครับพร้อมทั้งลูกทั้งหลานลูกเล็กเด็กแดง ได้ตั้งใจมาสร้างทานครั้งนี้นะครับ อานิสงส์ผลบุญ อานิสงส์ผลทานก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นำอานิสงส์ผลทานไปฮอดไปถึงนะครับผู้